สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็มาตามนัดนะครับ ว่าเราจะออกให้เช่าบูชาจอบสี่หลวงพ่อไปนะครับ ก็เป็นชุดจอบเล็กของผมนะครับ ชุดเรียกว่าจะชุดสุดท้ายของผมแล้วนะครับ จอบเล็ก ก็คือมีเนื้อนวะสององค์นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงสององค์ เนื้อทองแดงนี่ก็เหมือนกับนวะเลยนะครับ สีสันเนี่ยสวยงามมากนะครับ สีแดงสดเลย เนื้อนวะเนี่ยออกจะน้ำตาลนะครับ ก็จะมีด้วยกันสี่องค์นะครับ ทั้งหมดสี่องค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อนๆก็ดูนะครับ ว่าจะชอบองค์ไหน เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละองค์ทีละองค์นะครับ อันนี้ก็ดูภาพรวมก่อนว่ามีทั้งหมดสี่องค์นะครับ สี่องค์เดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วก็ไลน์เข้ามานะครับ ใครไลน์มาก่อนผมก็จะให้สิทธิ์คนนั้นก่อน ราคาเช่าหาเดี๋ยวคุยกันในไลน์นะครับ วันนี้ดูพระกันก่อน ดูให้ชอบใจนะครับว่าจอบสี่เหรียญเล็กเนื้อนวะเป็นอย่างไรนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งสวยงามดีนะครับ มีฉลามีเขาเรียกว่ามีรอยบล็อกระเบิดนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์ของของเราดีนะครับ ว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญของเราจำง่ายดีครับ เนื้อนวะก็ผิวสวยงามนะครับ ผิวออกน้ำตาลทองนะครับ องค์นี้ก็หน้าตาสวยทีเดียวผิวพรรณสวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิ อันนี้มีเนื้อเกินนิดนึง แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ใครจะชอบแบบไหน เนี่ยประกายทองเลยนะครับ มีฉลาก มีเรียกว่ามีเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินนิดหน่อยองค์นี้ ก็เป็นเป็นอัตลักษณ์ของพระของเราไม่เหมือนใครนะครับ ก็เหรียญจอบเนี่ยหล่อโบราณเนี่ยก็จะมีความไม่เหมือนกันนะครับ ก็ดีครับ เป็นเรียกว่าของใครของเราของใครก็จะได้รู้กันว่านี่เป็นของเรา เวลาไปเลี่ยมก็จำได้เลยนะครับ ถ่ายรูปไว้แล้วก็บอกเนี่ยของเราต้องมีแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนกันเนี่ย ตรงนี้ก็มีสองเส้นนะครับ เดี๋ยวนี้ของปลอมออกมาน่ากลัวมากนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ เช่าหาก็ต้องชมให้ดีเนี่ยมีหูก็จะมีจุดๆเนี่ยนะด้าน หูขวาของท่านเลยซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ ก็จะมี จุดในหูเนี่ยผมเห็นทุกแทบทุกองค์นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แทบทุกองค์ แล้วก็เม็ด ต่างๆนะครับ เม็ด สี่เม็ดอริยสัจสี่ แปดเม็ด มักมีองค์แปดนะครับ เส้นก็จะ เว้าๆนิดๆตามเม็ดเนี่ยนะฮะ เม็ดเนี่ยจะจะทำให้ดูเส้นเว้า แล้วก็ต้องคมชัดลึกๆแบบนี้นะครับ สวยงาม ผิวพรรณสวยงาม อันนี้เนื้อนวะนะครับ นวะก็จะ ประกายทองนะครับ ตรงนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังอ๋อด้านหลังดูโค้ดหน่อย ดูโค้ดหน่อย ด้านหลังของนวะเนี่ยโค้ดจะไม่ค่อยลึกนะ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยองค์นี้โค้ดไม่ไม่ลึก แต่อันนี้เช่าจากวัดแน่นอนนะครับ อันนี้จองจากวัด แต่โค้ดดูเลขสี่ให้ดีนะครับ โค้ดเนี่ย เลขสี่ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ เลขสี่ ตรงนี้จะตอกตื้นนิดนึง แต่ก็เป็นของแท้แน่นอนนะครับ มาจากวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกผมแทบจะนึกว่า เอ๊ะ ไม่มีโค้ด จะเอาไปเปลี่ยนแล้ว อ๋อ มี มี มีครับ เนื้อนวะเนี่ยโค้ดเขาจะไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่าเขา เนื้อจะแข็ง เนื้อจะแข็งกว่า นะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ เดี๋ยวให้ดูก่อน องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองก็สวยนะครับ องค์ที่สอง องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สอง ดูภาพรวม ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ องค์ที่สองนี่ก็จะมี ตุ่มตุ่มเยอะเหมือนกันนะครับ มีในซอก เมื่อกี้ก็มีนะฮะ แต่พอดีไม่ได้ชี้ให้เห็น เนี่ยในซอกบนเนี่ยที่ผมได้มาจะเป็นจะมีตุ่ม สองตุ่มเล็ก อยู่ข้างบนนะครับ ส่วน อันอื่นก็จะใกล้เคียงกันนะครับ องค์นี้ก็ เรียบร้อยดีนะครับ เป็นนวะประกายทอง ลึกคมชัดลึกนะครับ มีตำหนิครบถ้วน ดูหน้าสักนิดหนึ่ง ปลายมือต้องแหลมๆอย่างนี้นะครับ ใบหน้าก็ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับมีตาเหมือนตาสองชั้นนะครับด้าน ตาตาขวาของตาซ้ายของท่าน หรือขวามือเราเนี่ยจะเป็นเหมือนตาสองชั้นแล้วก็ในหู ขวาของท่านหรือซ้ายมือเราเนี่ยก็จะมีจุดอยู่ในหู แทบทุกองค์นะครับ ของผมได้มาเนี่ยก็จะมีตุ่มเล็กๆอยู่ใกล้หูเหรียญ ประกายทองเงาวับเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกเม็ดต่างๆเนี่ยต้องเด้งๆอย่างนี้เลยนะครับเม็ดเด้งๆของแท้ต้องเด้งๆกลม ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ประกายทอง สวยเลยนะครับ เนี่ย โค้ดจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใต้กอไก่ ตรงนี้ชัดหน่อย สี่ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับเลขสี่เนี่ย ของปลอมเลขสี่ไม่เหมือนนะ นะครับนวะเนี่ยจะออกประกายทองนะครับแต่ถ้าทองแดงเนี่ยเดี๋ยวดูสีจะออกแดงแป๊ดเลย พอดีทองแดงที่ผมเหลืออยู่เนี่ยสีแดงจัดเลยนะครับ แล้วก็ก้น ก้นก็จะเป็นรอย รอยเจียแล้วก็มีเดือยเล็กๆนิดๆนะฮะเห็นไหม มีรอยช่อ เนี่ยรอยช่อยังอยู่ รอยช่อเนี่ยนะครับตรงนี้ตรงกลางเนี่ยนะครับเห็นเป็นรอยช่อ ขอบข้างก็จะมีตะเข็บนะครับเหมือนกันทุกองค์ โค้ดนี้ก็ชัดดีนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สองนะครับ เห็นเพื่อนๆเนี่ยชมคลิปหลวงพ่อไป กันเยอะเลยนะครับ ดูชม <laughs> ช่วงนี้เนี่ย อะไรๆก็สู้เหรียญจอบสี่หลวงพ่อไปไม่ได้เลยนะครับชมแล้วชมอีกชมได้ไม่เบื่อนะครับ มี ใครทำคลิปหลวงพ่อไปจอบสี่ออกมาเนี่ยก็เราก็ดูกันนะครับ ดูกันไม่เบื่อดูกันอยู่ตลอด ก็เป็นพระที่ได้รับความนิยมจริงๆนะครับทั่วประเทศเลยไม่ใช่ว่าเฉพาะกรุงเทพ คนต่างจังหวัดเนี่ยก็อยากจะได้นะครับแต่ว่าเขาก็อยู่ไกล ก็ต้องอาศัยเช่าตามเพจตาม ตาม ช่องที่น่าเชื่อถือนะครับต้องต้องให้เพื่อนๆมาระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับว่า จอบสี่หลวงพ่อไปเนี่ย ปลอมออกมาทั้งกล่องและเหรียญนะครับค่อนข้างเหมือนนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นของจริงเนี่ย มีอันจะ โอกาสที่จะโดนมีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้เลือกเช่าให้ดีนะครับ ถ้า ผิดพลาดไปเนี่ยเราส่งเงินไปก่อนแล้วก็ของได้มาไม่ตรง กับที่โชว์หรือ ไม่ใช่ของแท้จากวัดเนี่ยก็เรื่องเป็นที่เนี้ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ก็เห็นใจจริงๆนะครับเพื่อนเพื่อนต่างจังหวัด บางทีเนี่ยเราก็ไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ก็อยากจะได้ นะครับก็ดูคนที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วเราก็เช่าตามนั้น เหรียญทองแดงนะครับดูนะครับเหรียญทองแดงเนี่ยแดงแป๊ดเลยนะครับ สองเหรียญสุดท้ายของผมเนี่ยสวยมากนะครับแดงจัด เทียบกับนวะดูนะครับเดี๋ยวดูนะ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับเหรียญ ใส่ต้องแกะแกะออกมานี่กลัวสับกันนะเดี๋ยวเวลา ใส่กล่องเนี่ยต้องดูให้ดี ไม่ผมไม่แกะออกจากกล่องเลยเนี่ยแต่ว่าดูออกนะครับสีในในคลิปเนี่ยมันสู้สีจริงๆไม่ได้นะฮะ นี่ฮะเห็นเห็นไหมครับสี ทองแดงเนี่ยกล่องฟ้านะครับ นวะเนี่ยกล่องชมพู แต่สีไม่ได้ต่างกันเลยนะครับสีเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย ดูทองแดงนะครับวันนี้เราพูดถึงทองแดงแล้ว ทองแดง สีสวยมากเลยนะครับเนี่ยแดงจัด องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับองค์ที่สาม ผมจะไม่ไม่เอาออกจากกล่องนานนะเพราะว่าจะได้ ไม่สับ นี่นะครับแดงแดงสะท้อนไฟเลยนะครับแดงเรียกว่าแดงจริงๆเลย ทองแดงชุด สององค์หลังสุดของผมเนี่ยแดงสด ผมปล่อยไปผมให้เช่าแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับผมเองก็ไม่มี ไปไปมามาเหรียญทองแดงเนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับใครๆก็อยากจะได้แต่เหรียญทองแดง เพราะว่าดูสิฮะเนื้อประกายเนี่ยแดง อันนี้แดงผิวไฟเลยนะครับ แดงแบบนาคเลยอะถ้าถ้าดูเหรียญนาคเนี่ยจะบอกโอ้โหมันเหมือนเหรียญนาคเลย เนี่ยองค์นี้แดงจัดเหมือนนาค เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเพื่อนๆได้ไปก็รีบไปเลี่ยมพลาสติกนะครับเก็บผิวไฟแบบนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าผิวเนี่ยถ้าแดงอย่างนี้แล้วอยู่ในเลี่ยมพลาสติกก็จะแดงตลอดไปนะครับแล้วก็ เหรียญหลวงพ่อไปเนี่ยเขาจะ เขาจะนิยมกันตรงผิวนี่แหละครับว่าใครผิวเดิมกว่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่เล่นสายตรงเหรียญเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ พอได้ปุ๊บไปเลี่ยมพลาสติกปั๊บเลยนะครับเพื่อที่จะรักษาผิวให้เหมือนเดิมตั้งแต่ได้จากวัดมานะครับดูสิครับแดงมากเลย องค์นี้ใคร เบอร์สามนะครับองค์นี้อุ้ยขออภัยขออภัยครับเบอร์สามนะครับเบอร์สาม ใครได้ก่อนใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ แล้วก็โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยโค้ด โค้ดเขาจะตอกได้ลึกหน่อยทองแดง นี่นะครับเลขสี่เนี่ยประกาย ส่องแทบจะไม่ได้เลยนะครับพอโดนเหรียญโดนไฟเนี่ยโหเงาวับเลยเนี่ย นะครับสีต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ อยู่ระหว่างเลขเจ็ดเลขแปดนะครับทองแดง เห็นไหมประกายเมื่อกี้ของนวโลหะเนี่ยเป็นประกายทอง แต่ว่าทองแดงเนี่ยเขาจะเป็นประกายแดงเหมือนนาคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทองแดงแรงฤทธิ์นะครับ <laughs> ผมตั้งเองทองแดงแรงฤทธิ์แรงกว่าเพื่อน ใครๆก็ถามแต่เหรียญทองแดงนะครับแล้วก็มีตะเข็บเห็นไหมตะเข็บข้างเหมือนกัน มีรอยตะเข็บผมว่าเหรียญจอบเล็กดูง่ายกว่าจอบใหญ่นะ เนี่ยแล้วก็เส้นที่มือเห็นไหมเส้นเป็นเรียว เรียวปลายเรียวมากเลยนะครับแล้วก็หู หูขวาท่านเนี่ยต้องมีจุดๆอะไรอยู่ในหูเนี่ยนะครับ แล้วก็ตาของท่านเนี่ยโอ้โหนี่สวยมากนะครับตาลึก ตาซ้ายของท่านเนี่ยลึกเป็น สองตาสองชั้นนะครับ ปากก็ลึก เหรียญจริงเนี่ยจะคมชัดลึกมากเลยนะครับเนี่ยขนาดเหรียญเล็กๆอย่างเงี้ย ผมว่าเหรียญเล็กๆเนี่ยไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะแพง ทีเดียวเพราะว่าของเล็กเนี่ย ทำแล้วสวยแล้วก็หน้าขึ้นคอนะครับไม่เปลืองทองแล้วก็ไม่หนักด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับใครอยากได้ก็จดจำไว้นะครับองค์ที่สาม ชุดนี้จะสวยเป็นพิเศษเลยนะครับ แดงจัด องค์ที่สี่นะครับองค์สุดท้ายของชุดนี้นะครับผมชุดเล็กเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับของผม อันนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายของผมแล้ว เบอร์สี่นะครับองค์นี้เบอร์สี่อันนี้ก็แดงเหมือนกันนะครับนี่ก็แดง แต่องค์นี้ยังแดงสู้เบอร์สามไม่ได้ แต่ว่า องค์นี้ผิวดีนะครับผิวแบบ เรียบ ก็แดงใช้ได้นะครับ องค์นี้ผิว เรียบกว่าองค์เมื่อกี้นะครับ สวยเต็มฟอร์ม เหรียญจอบหลวงพ่อไปรชุดนี้นะครับ รู้สึกมีเมตตามหานิยมสูงมากนะครับ ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรัก อยากได้ไว้ครอบครองกันทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะเหรียญเล็กเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ดูน่ารักดูน่าขึ้นคอมากเลยนะครับน่าบูชา ผิวนี้ลุ้งๆเลยนะครับสีทองแดงเนี่ยออกลุ้ง ก็มีโค้ดอยู่ข้างหลังนะครับโค้ดก็เหมือนกัน อยู่ด้าน เลขเจ็ดเลขแปดนะครับโค้ด อ่าองค์นี้องค์นี้ไม่ไม่ประกายเหมือนเมื่อกี้นะครับทองแดงเมื่อกี้ประกายมากจน ส่องแทบจะ สะท้อนนะครับเมื่อกี้นี้ องค์นี้ผิวท่านจะจะสม่ำเสมอแต่ก็ยังแดงอยู่นะยังแดงอยู่องค์จริงนี่ก็แดงแป๊ดเลยนะครับ แต่ว่าไม่แดงเท่ากับ องค์เมื่อกี้เนี่ยแดงแบบเนี่ยองค์ องค์เบอร์สามนี่แดงแดงแบบนาคแต่องค์นี้ก็แดง อันนี้แดงพอสมควรนะครับแต่องค์จริงเนี่ยก็แดงจัดเหมือนกัน แต่องค์นี้ผิวจะสวยกว่า ผิวจะเรียบกว่า นะครับหูเห็นไหมหูขวาของท่านเนี่ยจะต้องมี จุด อยู่ในหูนะครับ องค์นี้ดูผิวท่านตึงกว่านะครับ มีดีมี มีเด่นมี มีเด่นกันคนละจุดนะครับเนี่ยปลายมือก็จะต้องแหลมๆแบบนี้นะครับ มีเด่นกันคนละจุด สวยงามนะครับองค์เล็กเนี่ย ผมยังชอบองค์เล็ก เพราะว่า ดูสิฮะรายละเอียด ได้ทีเดียวเลยนะครับได้ดีทีเดียว ตะเข็บก็เหมือนกันนะครับมีตะเข็บ ขอบตะเข็บข้าง รอยเจียด้านล่างนะครับ แล้วก็เส้นที่ฐานก็จะเป็น โค้งๆมีเส้นที่ใต้ฐานนะครับเหมือนกันทุกองค์นะครับต้องเป็นของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับธรรมชาติของของเหรียญจอบสี่เหรียญเล็กนะครับ โค้ดเมื่อกี้ก็ส่องไปแล้วนะครับก็ดูผิวพรรณนะครับ นะครับองค์ที่สี่นะครับชุดนี้สวยมากๆนะครับทั้งสี่องค์ เพื่อนๆชอบองค์ไหนก็จดจำไว้แล้วแจ้งมานะครับ เพราะว่า จองชุดนี้ก็ชุดสุดท้ายแล้วนะครับใครไลน์มาก่อนได้ก่อนนะครับ ราคาก็คุยกันนะครับ คิดว่าก็ไม่ได้แพง มากไปนะครับว่า อาจจะสูงกว่าชุดเดิมสักนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่งทองหนึ่งนวะนะครับ สองก็นวะ สาม ทองแดงนะครับสี่อุ้ยขออภัย เอาใหม่นะครับ หนึ่ง สองนะครับนวะ แล้วก็สาม สี่ก็ ทองแดงนะครับ เพื่อนๆก็ทักเข้ามานะครับ ให้ท่านละหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ ท่านที่เคยเช่าจากผมไปแล้วก็ขออนุญาตให้เพื่อนๆ ที่ยังไม่เคยเช่า ได้เช่าไปบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ด้วยกันนะครับแบ่งปันกัน วันนี้บุญสามวานะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมและให้การอุดหนุนช่องบุญสามวามาโดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ